พอมามันก็เลย <laughs> พวงมาลัยหมุน เลี้ยวหักแม่เว้ยหักแม่ <laughs> โอ้เท่เลยมาเว้ยเท่เลยมา เอาไปแม่เลี้ยไปเลย มา ครับสวัสดี FC ก็พูดตามชมครับ มาถึงบ้านได้ไงครับ รถสีข้าวนะครับเมื่อวานนี้ <laughs> ที่ลงคลิปไปนะครับ พอดียกหน้ามา สีขาด
ขาดพอดี
ฮะ
ตอนลาดขาดพอดีครับ
ไอ้ สีมันผูแล้วนะครับก็เลย ห้อยมาครับ แซงนะ รุดออกดิ เอามันคือเอียงซ้ายเอียงขวาว่าหัน อ๋อมันอันนี้ซื้อมันหักลงซื้อ ฮะ <laughs>
ตามอะไรครับ
มันหักอะไรได้เนี่ย มันหักแต่บอลระเบือปุ่นไปเดือนหน้าไปกันนะ มันหักมาแต่บอลระเบือบ่ได้ เอาโซ่ประคองโอ้นี่มันหลุดเลยเสือเล็บ นั่นก็โซ่บดีอะไรทั้งเทิงอ่ะ มันก็เลยตก ตอนผมยกขึ้นนะครับ มันก็ดีๆอยู่แหละพอ พอมามันก็เลย <laughs> พวงมาลัยหมุน รอบทิศ ถ้าเป็นได้สอนมาบ่ฮอดเฮือนได้เนี่ย
กูเจ็บฉลาดกว่านี้อีก
ได้จังได
พูดมาแต่เฝ้าขึ้นมาพี่เลย กูไม่ได้มาขึ้นหอยซ้ำ
ขึ้นห้อยยังไง
โอ้อ้อข้างหลังอ้อมาหาหนายกเลย
มันเห็นเอาโยกมันก็จะไป
ยัง
ได้กันพวก15,000วะเดี๋ยวนี้
โอ้
5,000ก็สิบ่พอซื้ออยู่บ่
ไปเอาลงมานะไปเอาสักลอกลงปลดโซ่ เอาไปโยนเข้ากองเล็ก
โอ้ยไฟ
ฮะ
ได้กันจังหวัดเด้อ
เดี๋ยวต่อเผาครับเลย เกือบไม่ถึงบ้านครับ เอาใครจะไปทำ ตู้นวดข้าว เจ๊ยัง
เฮ็ดเอาเฮ็ดกระเทียน
โอ้ กระจกแตก
เจ้าว่าสั่งแต่กูไป เอารถโกสุม
ฮะ
ไม่ใช่มันได้ว่าไป อันของอัน
มาเครื่องตัวนี้ดีมากครับใครหาอยู่ เครื่อง85แรงครับเนี่ยราคาย่อมเยา กับตู้สี รถขับได้นะผมขับออกมานะเสียดาย คัสซีหัก นะฮะหักครับมันหักทั้งสองฝั่งเลยนะ ดู มันไม่มีมันหักมาตั้งนานแล้วเนี่ย ฝั่งโน้นก็นะครับมันหักมาตั้งนานแล้ว ถ้ามันหักข้างเดียวก็ไม่มีปัญหาหรอก เนี่ย คือคัสซีตัวนี้เขาน่าจะถ่างนะครับถ่างใส่เขาเอว มันก็เลย ไม่ทำไม่แข็งแรงนะครับ
เย่ สองคนนี่ไปไปงานไหนไม่จะเรื่องตื่นเต้น
โอ้ยผมตื่นเต้นอย่างกว่าธรรมดา มาธรรมดาได้เหรอ
ไปงานไหนไม่จะเรื่องตื่นเต้น กดเลยกดอะไรลงเลย กดอะไรลงออก เอาบ้างไม่งาน
เอาแบตใส่ครับไปเลย
ครับไปทุนๆนี่
เก็บหน่อยพี่เก็บหน่อยเจ้าย่างวนอย่างไรเนี่ย
เก็บยัง
จะวนอย่าง ฮะ ใส่รถเข้าไหม นี่บ่
249
ขับมาน่ะ
ขับมา ว่าเครื่องอันนั้นเว้ยเครื่องยังก่อน
นิ่มก็ได้เวลาเหยียบ
เครื่องยังก่อน
เคม
เครื่องแค่เอ็มสิบน
เออ โอ้เจ้าให้เครื่องเคมดิเจ้า
มึงจักแต่เครื่องรถปิกอัพรถไงบ่จัก รถหกล้อรถนั่นบ่จัก
เดี๋ยวหน้าเอารถไปเก็บ
รถไงหูจักรถน้อยหูจัก น้ำมันสิแตกจะมาว่างอยู่ บ่มึง
มิแต่เจ้าตัวว่างมิแต่เจ้าตัวขับมา
บักได้กินน้ำนี่
โว้ยมิแต่เจ้าตัว หน้าแปร หน้าแปร หน้าหักไปอีกเลย เก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ โอ้ขายเป็นขั้น แบบนี้หายากได้สภาพเนี่ย
ละคนเลย เดี๋ยวไปตัดให้แยกออกไปเลย นี่ตัดนี่ทางนี้จะหักตรงนี้บ่เดี๋ยวตัดนี่ไปยกไป ขายมา ได้เลย
ไม่เอาไปใส่มันเอาไปลากไปไปเลย <laughs> ไปเหยียบมุนมาละ
โอ้มีแรงเลย ออดบ้านพอดี
เอาเนี่ย
ไม่ไปตัดตัวอะไรเด้มันค่า
ค่าเกียร์แล้วเขาว่ามันค่าเกียร์
ยังโง่ บอกกูคิดคนมอง
มาถึงชำแหละเลยครับ
เลยครับแต่ว่าจะซื้อเป็นคันแต่ไม่ไว้
ไม่ขาย
เดี๋ยวไปเอาสูไปไรไปเส้นหยุดวะ
อัดเลยพี่ดัดเครื่องเลยมันก็รุดเองแหละ คัสซี่งามๆอยู่จะได้แต่ว่า
มาหาอยู่เนี่ยคัสซี่รถสีเขานะว่าซั่น ซื้อไปเฮ็ดสบี
เอาโฟกเล็กมายกไง เจ๊กะ
อย่างเหรอ
<laughs> ปุ่นทางนู้นมันขาดเลยด้วยทางนั้นนะ
ออกมาอย่างเดียว
ฮะ โอ้ยเอาไว้ขายเป็นขั้น
เดี๋ยวต้องออกดำเลยเขาไหม
แมนเอาหัวหนีเลย จับสิทธิ์ไปทั้งหมด เอาก็บยก เอาเจ๊ยัง หักไหมขึ้นไปหักไหมพี่
มันแม่นบ่บ่แม่นอีกเรื่อง
บ่เดืองบ่เดืองไปขึ้นไปเลยหักวงไล่ มันมีกุญแจอยู่เด้มันมีข้างในอ่ะมันมี กุญแจอยู่ มันต้องใช้รีโมทเด้ อ๋อก็คมมาแล้ว อ๋อป่ะพี่ ฮะ
ต้องดันเข้าไปให้
เจอกันนะ
กดเข้ามาหดก็
บ่เกี่ยวกัน เอา ไปบนเอาไปไว้บนหน้ากองเล็กบน เลี้ยวหักแม่เว้ยหักแม่ โอ้เท่นะมาเว้ยเท่นะมา เอาไปแม่เลี้ยบไปเลย พูดเอาเข้าไปพูดไหม หักไหมพี่หักไหมพี่
มันไปเขาก่อนมันเกี่ยว
โอ้คือรถเลยนะแต่ว่าเท่นะว่า ว่านั่นไม่มีปัญหาครับ ตู้สี ไปใครหาอยู่ครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ